มาก็กลับมาต่อกันเลยนะครับ แม่ ก็ยังหลับอยู่ นั่น กลด้วย อ่าแล้วเราขึ้นมาแล้วแม่ หน้าบึ้งมาเชียร์
What the hell was going on down there, Bigby?
ข้างล่าง นั่นมันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยบิ๊กบี้ ที่กำลังทำ
Abusing a prisoner like that.
กับผู้ต้องหาอย่างนั้นน่ะ เออ คือ
I thought you could control yourself.
ฉันนึกว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ของคุณได้ซะอีกนะ
I thought you were dead,
ผมนึกว่าคุณตายไปแล้วนะนะสโน
Snow.
ว์
And that makes it okay?
แล้วที่ทำแบบนั้นมันทำให้ดีขึ้นงั้นเหรอ เออคือ ขอโทษ ไม่รู้
I hope it was worth your time.
ฉันหวังว่ามันคงคุ้มกับเวลาที่คุณเสียไปนะ เออคือถามก่อนละแล้วกันจังหวะ นี้
Where the hell have you been all night, Snow?
แล้วคุณหายไปไหนมาทั้งคืนเนี่ยสโนว์
I was working on this case.
ฉันก็กำลังทำงานสืบคดีนี้อยู่ไง
After a conversation in the taxi last night, I got a call from Toad.
หลังจากที่เราคุยกันที่แท็กซี่เมื่อ คืน ฉันก็ได้รับสายจาก โทส
He said his son found a body.
เขาบอกว่าลูกชายเขาเจอศพ
We thought it was Faith at the time.
เราก็นึกว่า มันเป็นของเฟสนั่นนะ
Getting her back here wasn't easy.
การนำศพเธอมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละ
Hopefully we'll find something on her to help us track down the killer.
ก็หวังว่าพวกเรา จะเจอบางอย่าง ที่ช่วยระบุตัวคนร้ายได้นะ
Or at least to figure out who she is.
หรือไม่ก็ หาให้ได้ว่าเธอเป็นใคร
I'm glad you took care of things.
ผมดีใจที่คุณจัดการมันได้นะ แบบมีแอบช่วย
Thanks.
ขอบใจนะ โอเค เหมือนจะ โกรธแล้วมั้ง หรือไม่โกรธ หรือโกรธ
Snow?
สโนว์
What is it?
มีอะไรงั้นเหรอ เออคือ นี่
I'm glad you're, uh,
ผม ดีใจที่คุณเออ ยังไม่ตายนะ
not dead.
Me too.
ฉันก็ด้วย
I just want to get to the bottom of this.
ฉันแค่ต้องการรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้ เนี่ย
I just feel like...
ฉันแค่รู้สึกว่ามันเหมือน กับอะไรงั้นเหรอ
What is it?
ฉันแค่
I just... I feel
ฉันรู้สึกว่าต้องรับผิด ชอบกับเรื่องนี้เนี่ยเธอดูเหมือนกับ
responsible in a way. She looked just like me.
ฉันมากเลยนะ
And maybe that's why she was killed.
นั่นอาจเป็นสาเหตุว่าทำไมเธอถึงถูกฆ่า ไม่ ก็ไม่น่าใช่นะ เอานี่ก่อน สโน ว์
Snow, it's not your fault.
นี่ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะ
But she looked just like me.
แต่เธอดู เหมือนกับฉันเลยนะ
That can't be a coincidence.
นี่มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
We just have to find out who did this,
พวกเรา ต้องหาให้ได้ว่าใครกันที่ทำ เรื่องแบบนี้
and why she was glamored to look like me.
และ ทำไมเธอถึงถูกไล่มนต์ให้ดูเหมือนกับฉัน
I mean,
ฉันหมายถึง
that's what it is, right?
นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหม
So,
แล้ว
what's our next move?
เราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะ เออคือเอานี่แล้วกัน
We just keep doing what we've been doing.
พวกเรา ก็แค่ต้อง ทำในสิ่งที่ต้องทำต่อไป
We do our jobs.
งานของพวกเราเนี่ย
And I'm supposed to do what?
และฉันควรจะต้องทำอะไรบ้างล่ะ
Sit around the business office twiddling my thumbs,
นั่งแช่อยู่ใน ออฟฟิศ ชี้นิ้วสั่งรอให้ท่าน
waiting for the big bad wolf to solve all my problems?
หมาป่าผู้ยิ่งใหญ่แก้ไขปัญหาให้ทั้งหมดเนี่ยนะ
That's not what I meant.
ผมไม่ได้ หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อย
Well, then what did you mean?
ก็นั่นแหละที่นาย หมายถึงเนี่ย
I told you, I'm tired of sitting around.
ฉันบอกแล้วว่าฉันเบื่อที่จะต้องนั่งดูอยู่เฉยๆแล้วนะ
I'm not going to be an errand girl for Crane anymore.
ฉันจะไม่ เป็นผู้หญิงแบบที่ จะต้องคอยจัดการธุระให้ กับเครนอีกแล้ว
I just want you to be careful.
ผมก็แค่อยากให้คุณ ระมัดระวังตัวไว้บ้างผมเกือบจะเสียคุณ
I almost lost you once, and...
I'm not yours to lose.
ไปแล้วนะ ฉันไม่เป็นไรกับคุณสักหน่อย อ้าว แม่เจ็บเลย
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ
I know it's dangerous, but I'm not helpless.
ฉันรู้ว่ามันอันตรายแต่ฉันก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ฉันดูแลตัวเองได้นะ
I can take care of myself. I've been doing it for centuries.
ฉันทำแบบนี้มาหลายศตวรรษแล้วนะ
T J is waiting inside.
ทีเจกำลังรออยู่ข้าง ในเนี่ย
He was so freaked out last night, he wouldn't tell us much.
เขากำลัง สติแตกตั้งแต่เมื่อคืนที่ แล้ว เขายังไม่บอกอะไรเรา
Even now, he just stops talking altogether after a certain point.
เพิ่มเลย จน กระทั่งตอนนี้เขาก็เงียบไปเลยหลังจากเมื่อคืนน่ะนะ
He's pretty shaken up, though,
เขาค่อน ข้างกลัวมากเพราะ
so try not to be too,
งั้นพยายามอย่าเพิ่ง ไปเอิดนั่นแหละนายก็น่าจะรู้
you know.
อะไรล่ะ
What?
Just be nice, okay?
แค่ทำตัวให้ดีๆแหละโอเค
I'm always nice.
ผมก็ทำตัวดีตลอดแหละนะแม่มี มองหน้าเหมือนไม่เชื่อ นี่ แม่คำว่าไม่รักพูดเบาๆก็เจ็บเจ็บอ้าวไม่ใช่แล้ว โอเคเหมือนจะเข้ามาในห้องแล้วนะจังหวะนี้
T J's over there.
แม่
I don't know if you want to talk to him first or after, but let me know when you're ready to see the body.
ที่เจอยู่ ทางนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคุณอยากจะ คุยกับเขาก่อนหรือเปล่ายัง ไงก็บอกฉันด้วยละกันนะถ้าคุณอยากจะไปตรวจ
I...
สภาพศพเนี่ย
I want to be there.
ฉันอยากจะไปด้วยเนี่ย อ้าวพี่ลิง
Bufkin, do you have a second?
บับกินมีเวลาสักแป๊บไหมแน่นอนครับคุณสโนว์
Of course, Miss Snow.
ไม่ โอเคระหว่างที่สโนว์ไป ดูกับบับกินอะไรสักอย่างเราจะมาเช็คสภาพห้องกันแล้วกันนั่นนี่อะไรไพ่งั้นเหรอ
Well, that's appropriate.
ไม่ช่างพอดีซะจริงแม่เป็นมีดแล้วก็โดนหัวใจปักเหมือนอกที่กำลังหักอยู่ตอนนี้นั่นแน่
Antacids.
ไม่ใช่แล้ว
Maybe this has been harder on him than I thought.
ยาลดกรดงั้นเหรอ บางทีเรื่องนี้คงจะทำให้เขาเครียดกว่าที่คิดนะของเครนงั้นเหรอ อ่าฮะ อันนั้นน่าจะเป็นโทสกับลูกของเขาทีเจเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนมีอะไร
Snow's perfume.
น้ำหอมของสโนว์ อืม ดูได้ไปคุยอะไรกันแอบดินทาเราอยู่เปล่า
So, check out anyone who fits that profile.
คุยอะไรกัน งั้นเช็คทุกคนที่เข้ากับโปรไฟล์นั่น
You might start with Bluebeard.
นะ เริ่มจากบูเบียสได้เลย
Right away, Miss Snow.
เดี๋ยวนี้นะครับคุณสโนว์
Are you ready to examine the body now?
นายพร้อมที่จะไปดูศพหรือยัง ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้คุยกับทีเจเลย
In a minute.
แป๊บ หนึ่งแล้วกันนะ
When you're ready.
เมื่อไหร่ก็บอกนะ โอเคเราจะไปคุยกับน้องกบเลยแล้วกันนะ พ่อลูก โทสและทีเจอ้าวกำลังหาใครอยู่ ฮะ
Oh, that's enough. Uh, Mirror, vanish, cancel!
เฮ้ยพอแล้วกระจกเลยหายไปซะ ยกเลิก
What the hell are you doing?
โทสนายทำบ้าอะไรอยู่วะฮะ
Bigby, you ready to apologize?
บิ๊กบี้ พร้อมที่จะขอโทษแล้วงั้นเห รอ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
For hitting me in front of my boy.
ก็ที่นายทำร้ายต่อฉันต่อหน้าลูกฉัน
Did you
ไง
fucking forget?
อย่าบอก นะว่านายลืมไปแล้วฉันไม่ลืม
I didn't, and neither did he.
หรอกนะเขาก็เหมือนกัน แหมมันจำเก่งดีกินี่
T J.
ทีเจ
I know you're scared,
ฉันรู้ว่าเธอกลัวนะ
but we would like to talk about what you found,
แต่ เราอยากจะคุยเรื่องที่เธอไปเจอมาน่ะ
if that's okay with you.
ถ้าเธอโอเคน่ะนะ
It's up to you, T J.
แล้วแต่เธอเลยนะทีเจ
It would really help us, T J.
มันจะช่วยเราได้เยอะเลยแหละทีเจเอ้ยนะไอ้ ลูกชาย
I want to help.
ผมอยากจะช่วยฮะ โอเค
Watch yourself, Bigby.
ระวังด้วยนะบิ๊กบี้
You do anything to hurt me boy.
ถ้านาย ทำอะไรลูกฉันหลักก็นายโดนตืบ แน่เอาไม่ใช่
It's okay.
ไม่เป็นไรนะ เออ
Sorry if I scared you.
ขอโทษที่ทำให้เธอกลัวนะ
Go ahead, T J.
เอาเลยทีเจ
I go swimming at night sometimes, in the river.
ผมมักจะไปว่าย น้ำเป็นบางครั้งที่ แม่น้ำน่ะ
I wasn't doing anything bad, I promise.
ผมก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ดีจริงๆนะ
Of course you weren't.
แน่นอนลูกไม่ได้ทำ
We know you're a good kid, T J.
เรารู้ว่าเธอเป็นเด็กดีที
Just
เจแค่บอกมาว่าเธอเห็นอะไรก็พอ
tell me what you saw.
นะ บอกป๋ามา
I was there, under the big blocks,
ผมอยู่ที่นั่นใต้ก้อน หินใหญ่และ
and I heard noisy feet.
ผมได้ยินเสียง ฝีเท้า
And when I hear that, I'm supposed to go underwater and stay real still and quiet.
พอผมได้ยินเสียง นั้น ผมก็ดำลงไปใน น้ำอยู่นิ่งๆและ เงียบที่สุด อ่าฮะ
That's right, son.
ทำดีมากลูกเอ้ย แล้วไง ต่อ
Then I saw...
จากนั้นผมก็เห็น
I... I saw the lady.
ผมผมเห็นผู้หญิง
<laughs>
อ้าว เออ คือ
It's okay, son.
ขอลูกด้วย ไม่เป็นไรนะลูก โอเค ชะ เอาเอาเอา ไม่ได้ทำอะไร
Careful, Bigby.
ระวัง ด้วยบิ๊กบี้
I wasn't.
I know.
ผมไม่ได้ ฉันรู้นะ ไม่ได้จะทำอะไร
The lady
แค่จะปลอบ ผู้หญิงคน นั้น
fell in.
ตกลงมา
But, but she didn't have her head on.
แต่ แต่เธอ ไม่มีหัวแล้ว
I thought, I thought she was gonna pull me down too.
ผมนึกว่า นึกว่าเธอ จะลากผมลงไปอีกคนนึง
'Cause, 'cause she had
เพราะ เพราะ เธอมีก้อนหินอยู่ตรงเท้าของ
rocks on her feet and she kept falling down in the dark parts.
เธอและเธอค่อยๆจมลงไปในความมืดนั่น
<laughs>
แหมสะอื้นยับยับ
Cinder blocks tied to her ankles.
อิฐบล็อกงั้นเหรอ ผูกอยู่ตรงที่ข้อ เท้าของเธอ
Is there more, T J?
มีอะไรอีกหรือเปล่าทีเจ
Is it true?
จริงหรือเปล่าฮะ ที่คุณรู้ได้ตอน
You know when people are lying?
ที่คนกำลังโกหกน่ะ ผมได้ยิน
I heard you could do that.
ว่าคุณทำแบบนั้นได้ เพราะ งั้นคุณถึงเป็นนายอำเภอ
That's why you're the sheriff.
Please tell the truth.
บอกความจริงมาเถอะ นะ
Is there something else?
ยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมฮะ
Please,
ขอร้อง อย่าเพิ่งโกรธนะฮะ
don't be mad.
What is it, T J?
มีอะไรงั้นเหรอทีเจ
I... I didn't stay under the water.
ผมไม่ได้ หลบอยู่ในใต้น้ำนั้น
What?
อะไร นะ
I know I'm supposed to, but I was scared, and, and I went to the top again.
ผมรู้ผมควร จะทำอย่างนั้น แต่ผม กลัวผมก็เลยกลับขึ้นมาข้างบนอีกครั้ง
I couldn't help it.
ช่วยไม่ได้นี่นา
I gave you very specific rules.
พ่อเคยบอกกฎสำคัญที่สุดไปแล้วนี่ลูกต้องอยู่
You have to stay quiet and out of sight or bad things can happen.
เงียบๆและอยู่ห่างๆเรื่องแย่ๆที่ มันจะเกิดขึ้นได้นะ
I told you.
พ่อบอกแล้วไง
Leave him alone.
พอเถอะน่าโทษ เขาเป็นลูกของฉัน
He's my son.
นะ
I've set boundaries for a reason.
ฉันสอน เองได้มันมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นนะ
This is a special circumstance.
แต่นี่มันเป็นกรณีพิเศษอย่ายุ่งกับเขา น่ะ
Leave him alone.
โอเค โอเค
So you didn't stay underwater.
เพราะงั้นเธอไม่ได้หลบอยู่ในน้ำ
I don't know
ผมไม่รู้
if anyone saw me,
ว่ามีคนเห็นผมหรือ เปล่าแต่มีใคร
but, but someone said,
บางคนพูดขึ้นมาว่าหยุดหัวเราะนะ
stop laughing. And then I was scared, and I went under for as long as I could.
จากนั้น ผมก็เลยกลัวและ ดำลงไปในน้ำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
Wait, you heard someone?
เดี๋ยวนะ เธอได้ยินเสียงใครบางคนอย่างนั้นเหรอ
Yes.
Why didn't you tell us before?
ครับ แล้วทำไมลูกไม่บอกเรา
I didn't want to be in trouble.
ตั้งแต่แรกผมไม่อยากมีปัญหานะครับ
Did you see who it was?
นายเห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นใครเนี่ย
No!
ไม่ครับ แหม่ เออ
Okay, T J.
โอเคทีเจ
I'm sorry.
ผมขอโทษ ครับ
After I came up again, there was no one there, and I ran home, that's all.
หลังจากที่ ผมขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ไม่มีใครอยู่ตรง นั้นแล้ว ผมก็เลยวิ่งกลับมาที่บ้านแค่นั้นแหละ
I promise.
สาบานได้
I want to go home.
ผมอยากจะกลับบ้าน
Okay, you can go.
โอเคจัดไป งั้นกลับเลย
Thank you, T J.
ขอบคุณนะทีเจ
Okay, son.
เอาล่ะลูก
Let's get you home.
กลับบ้านกันเถอะ
You did a good job, kid.
นายทำได้ดีมากไอ้หนูเว้ย แหม่ยิ้มแล้ว ห รือไม่ยิ้มวะ
Come on then.
กลับกันเถอะ แหม่ ที่ทีเจเห็นอาจจะเป็นคนที่นำศพมาทิ้งก็ได้นะ ต้องมีสองคน ไอ้ดำกับไอ้ดีป่ะเนี่ยฮะ ไม่รู้เดาไว้ก่อน
That went about as well as I expected.
นั่นมันดีกว่าที่ฉันคาดอีกนะ อ่าเป็นไร ปวดหัวงั้นนะ
You want to go look at the body now?
นายอยากจะไปดูศพเลยไหม เออดูเลยแล้วกันจังหวะนี้
Yeah.
Come on.
เออ โอเค งั้นไปกันเถอะ
Oh my goodness!
โอ้คุณ พระเกือบลืมไปแล้วไหมเนี่ย
I almost forgot.
อะไรงั้นเหรอ กล่องอะไรสักอย่าง อ๋อ กล่องหลักฐาน โอเค ไอ้ดำกับไอ้ดีวะเนี่ยฮะ สองคน ต้องมีสองคน แล้วสองคนในเรื่องนี้ที่มาคู่กันก็มีแค่ไอ้ดำกับไอ้ดีอะครับ เท่าที่ผมเดานะ ไม่รู้อะ เดาไว้ก่อน ถ้างั้นไอ้ดำกับไอ้ดีต้องมีส่วนร่วมงั้นเหรอ แล้วนี่อะไร Wishing Wall อ๋อที่วูดแมนบอกเหรอว่าว่าไม่อยากมาที่ Wishing Wall ที่เนี่ยเหรอ อุ้ย เหมือนเป็นหลุม เอ่อ ผีเลยนะนี่ เออ ผีอะไรที่มันออกมาจากเทปอะ ที่ก่อนที่ออกจากเทปมันจะออกมาจากท่อก่อนเนี่ย เออ ผี The Ring เออ The Ring ใช่ใช่ แล้ว อุ้ย แม่ ศพของสโนว์งั้นเหรอ เอ๋ แฝดงั้นเหรอ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าเขาไล่มนเอาไว้ ไอ้เกรมเมอร์นั่นน่ะ
Wow.
ว้าว
I didn't realize
ไม่คิดเลยว่า
I've never seen her face before now.
ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยจนกระทั่งตอน นี้
It's just a body, Snow.
มันก็แค่ศพน่ะสโนว์
If you can't do this...
ถ้าเธอไม่ไหว ไม่ฉันไม่เป็นไร
No, I'll be fine. I want to be here.
ฉันอยากจะดูด้วยน่ะ เกมเมอร์นี่มันช่างมี
The glamour is so effective, it's
ประสิทธิภาพซะจริง มันเหมือนซะจน
invasive.
นั่นไง
But
แต่ ทำในสิ่งที่นายจำเป็นต้องทำเถอะ
just do what you need to do.
อ๋อ นี่น่าจะเป็นการไล่มนต์ของเกรมเมอร์นะ ทำให้เหมือนสโนไวท์อะไรอย่างนี้
That's weird.
แปลกแฮะ
I don't wear a brooch like that.
ฉันไม่ได้ ใส่ เข็มกลัดแบบนี้นะ
Maybe it really belonged to her.
อาจจะเป็น ของเธอคนนี้ก็ได้ ไม่น่า จะเกี่ยวกับเกรมเมอร์มั้งนี่
Not part of the glamour.
Looks like something from the homelands.
ดูเหมือนมันจะเป็นจากของที่บ้านเกิด เลยนะ
Buffkin, do you recognize these symbols?
พับกินน่าจำสัญลักษณ์แบบนี้ได้ไหม
No, nothing I've seen before.
ไม่นะไม่เคยเห็นมา ก่อนเลยครับ อืม
Looks just like Faith's did.
นี่มันเหมือนกับที่เฟสโดนเลยนะนี่
Did Doctor Swineheart ever get back to you about Faith?
ด็อกเตอร์สไวฮา ร์ดได้ส่งผลตรวจ ของเฟสมาหรือยังนี่ฮะ
No.
ไม่นะเขาบอกว่าอยากจะ
He said he wanted to run more tests.
ตรวจดูเพิ่มเติมก่อนน่ะ โอเค
If the neck wound was the same,
ถ้าที่ คอนี่ตรง
there might be a ribbon in her mouth too.
กัน บางทีมันอาจจะมีโบผูกอยู่ในปากของเธอก็เป็นได้ ปากโบผูกงั้นเหรอมีอะไรไหม
Anything?
Nothing.
ไม่มีแฮะ
So,
งั้น
it's not exactly the same.
นี่มันก็ไม่ เหมือนกัน ไม่เหมือนกับศพของเฟสงั้นเหรอ อ่าฮะ เพราะของเฟสจะมี ริบบิ้นด้วย
Can you
นายช่วยปิดปากเธอหน่อยได้ไหม
close her mouth?
เออ ได้สิครับ คุณผู้หญิง
Thanks.
ขอบใจนะ โอเค ต่อกันเลยครับจังหวะนี้ ตรงนี้ไม่น่ามีละ ตรงขา มีนี่ไงโห มีหลายร่องเลย มีหลายร่องรอยเลย
Track marks.
ร่องรอยงั้นเห รอ
She used Mundy drugs?
เธอใช้ยาเสพติดของพวก มนุษย์ด้วยงั้นเหรอ
Looks that way.
น่าจะอย่างนั้นนะ
Pretty heavily, too.
ของแรงเลยแหละ เคย ได้ยินว่า
I hear they only go for the legs if they've used up the veins in their arms,
ต้องฉีดที่ ขาถ้าว่าเขาฉีดจาก เส้นเลือดที่แขนหมดแล้วนะนะ
or if they're trying to hide the marks.
หรือไม่ พวกเขาก็อยากจะซ่อนร่องรอยของการเสพเอาไว้น่ะ
Wait.
เดี๋ยวนะ
If the glamour is supposed to make her look like me, shouldn't it be concealing things like
ถ้าเธอจะ ไล่เวทมนต์ให้เหมือนกับฉัน ไม่ใช่ว่ามันควรจะต้อง ซ่อนร่องรอยอะไรพวกนี้ด้วยงั้นเหรอ
track marks? That brooch, too.
ใช่ไหม เข็มกลัดนั่น อีก
Why would it change everything else?
ทำไมมันถึงไม่เปลี่ยนของพวกนั้นไปด้วยล่ะ
I've never seen one this sloppy.
ฉันไม่เคยเห็นการไล่มนต์ที่ สาบผ้าแบบนี้เลยนะ
Might be a cheap one,
มันอาจจะเป็นการ
just to get the job done.
ไล่มนต์แบบถูกๆหรือมั้ง แค่ไล่ๆ ให้มันเสร็จไป
The witches upstairs know what they're doing, that's why they cost so much.
พวกแม่มดพวกนั้นรู้ว่า จะต้องทำยังไง เพราะงั้น ราคามันถึงแพง
Unless someone is making glamours illegally?
นอกจากว่ามีใครบางคนใช้ glamour แบบผิดกฎหมาย
It's not technically illegal, miss.
ตามเทคนิคแล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมายซะทีเดียวนะ
It's not encouraged for sure, but there aren't any laws specifically forbidding it.
ครับคุณผู้หญิง มันแค่ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนน่ะแต่มันก็
So there's some sort of black market for glamours?
ไม่ผิดกฎหมาย หรอกงั้นนี่มันก็มีตลาดมืดที่ไว้ซื้อขาย
One would assume so.
glamour นี่ด้วยงั้นเหรอจะว่างั้น
I imagine anyone with access to the proper books and training could theoretically produce a glamour.
ก็ได้ลองนึกภาพใครก็ตามที่สามารถเข้าถึง หนังสือและเรียนรู้มันดูสิ โดยทางทฤษฎี
Yet another thing to worry about.
แล้วมันก็น่าจะใช้ได้แหละนะ
Black market or not, it's a pretty good match.
จะมาจากตลาดมืดหรือไม่ นี่มันก็เข้ากันดีเลยทีเดียว ดูตรงนั้นสิ
Look at that. The buttons aren't exact either.
กระดุมตรงนั้นก็ไม่เหมือนกัน
There's an extra one here.
มันมีอีกเม็ดหนึ่งตรงนี้ แหมอยู่ดีๆก็พูดกันเร็วให้ตายเถอะเกือบแปลไม่ทัน
You're right.
เธอพูด ถูกกระดุมพวกนี้ก็ไม่ใช่
These buttons are wrong. I wonder...
สงสัยจังว่า แหมมองสโนว์ทำไม
What?
อะไรงั้นเหรอ เออคือ คือสโนว์
Snow,
ผมต้องการเปิด
I need to open her coat.
เสื้อของเธอดูน่ะนะ บิ๊กบี้
Bigby, just
ให้ฉันเองแหม่โอเค
let me.
หืม มีอะไร เออ
We're making progress.
เราทำต่อเลยนะ
Let's
มา ดูกันว่าจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
see what else we can find.
โอเค ทำไมยืนนิ่งงั้นฮึ
I...
Sorry, that uh,
ขอโทษทีนะ เรื่อง นั้นเออใช้เวลานานไปหน่อยน่ะ
took longer than expected. What have you found out?
เจออะไรหรือยัง เออ ผมยังตรวจไม่เสร็จเลยน่ะ
I haven't finished yet.
งั้นก็มาต่อกัน
Well, get on with it then.
เลยละกันนะ
We can't waste too much time here.
เราไม่อาจเสียเวลาตรงนี้มาก ได้นักหรอกนะฮะ
The killer might be preparing another attack as we speak.
เจ้าฆาตกร นั่นอาจจะกำลังเตรียมจู่โจมอีกก็ได้ในขณะที่พวกเรากำลังคุยกัน อยู่
We should keep going.
งั้นต่อกันเลยแล้วกันนะ แหมตกใจอยู่ดีนึกจะมาก็มา เดี๋ยวดูจากกระเป๋าก่อน ต้องมีอะไรกระเป๋าใน กระเป๋าเสื้อ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย คุ้นๆ
What is that?
นั่นมันอะไรเนี่ย
It's your perfume.
น้ำหอมของคุณนี่
How did
แล้วคุณรู้ได้ไงว่า ฉันใช้น้ำหอมแบบไหนนะ
you know what perfume I wear?
ฮะ
You can't fool this nose.
จมูกผมดีไง เป็น หมาป่านะอย่าลืมสิฮะ
Also, I saw the bottle on your desk.
อีกอย่างผมเห็นมันอยู่บนโต๊ะของคุณด้วย
Looks like someone picked it out for her.
เหมือนมีใครบางคนให้กับเธอไว้นะ
So,
งั้นใครบางคน
someone gave her instructions.
แนะนำให้เธอใช้กลิ่นนี้งั้นเหรอ อืมฮึ ให้น้ำหอมเกี่ยวกับสโนว์กลิ่นของสโนว์มา เพื่อ
I've seen things like this before.
เหมือนฉันจะเคยเห็นของแบบนี้มา ก่อนนะ
It's definitely magic,
มันเป็นของที่มี เวทมนต์แน่นอน
though witches don't usually craft objects these days.
แต่ในนี้พวก แม่มดไม่ค่อยทำสิ่งนี้กัน แล้ว
I don't think it's wise to fool around with that.
ฉันว่าคงไม่ดีมั้งที่จะไปยุ่งกับมันนะ นะ
It's some kind of black market magic.
มันน่าจะ เป็นของจากตลาดมืดใครจะรู้มันจะทำอะไรได้
Who knows what it could do?
บ้างเนี่ยฮะ
We should have it looked at.
พวกเราควรจะดูอย่าง เดียวก็พอเอา
Just to make sure it isn't dangerous.
แค่ให้แน่ใจว่ามันจะไม่เป็น อันตรายนะไม่คิด
Don't you think?
งั้นเหรอ
You may be right.
ก็อาจจะจริงอย่างที่ นายว่านะ
One way to find out.
ทางเดียวที่จะรู้ได้
Huh.
เขย่าเขย่า
What?
There's something in here.
มีบางอย่างอยู่ข้างในนี้แล้วจะเปิดมันได้ไง
How do we open it?
เออล้อเลียนไอ้เครนก่อนไอ้คุณเครนก่อน
Might want to stand back if you're worried, Crane.
ถอยไปก่อนดี กว่านะถ้านายกลัวแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดมัน ดูแล้วกัน
Gonna try to open it.
นะ
Something to do with these rings here.
อันนี้มันต้อง มีอะไรบางอย่างชัวร์ อะไรอ่ะ อ๋อเป็น puzzle งั้นเหรอ แหม่ผมเราไม่ค่อยถนัดไอ้พวก puzzle ต้องใช้ความคิดเลยฮึ เอ๋ เดี๋ยว ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง อ๋อเป็น เป็นอะไร เป็นหมาจิ้งจอกงั้นเหรอ หรือเป็นกวาง เออ ดูจากรูปน่าจะเป็นกวางนะ มีเขาด้วย โอเค โอเค ได้ตูดมาแล้ว ส่วนหาง
A deer.
เรียบร้อย กวางงั้นเหรอนี่มันหมายความว่าไงกันแน่เนี่ย
What does that mean? Oh.
อะไรอ่ะ ทำคุณใส่งั้นเหรอ นั่น มีรูปสโนไวท์ด้วย อ๋อ เหมือนจะเกรเมอร์เป็นสโนไวท์ก็ต้องใช้สิ่งของสโนไวท์อะไรเงี้ยเหรอ จากที่เดาๆนะ เอ๋รูปของสโนไวท์
Someone must have taken this from my apartment.
ต้องมีใครบางคน เอามันไปจากห้องพักของฉันแน่เลยเนี่ย
I, I noticed it was missing, but I didn't think...
จำได้ว่ามันหายไป นะแต่ฉันไม่คิดว่า
This was the last picture I had of Rose and me.
มันเป็นรูปครั้ง สุดท้ายที่ฉัน กับโรสถ่ายไว้น่ะน้องสาวกับ
My sister and I don't talk much anymore.
ฉันไม่ค่อยได้คุยกันมาก เท่าไหร่นะนะ อ่าฮะ ต่อไปก็ ไม่ น่าจะเป็นเส้นผมละมั้งนี่
Let me guess.
ให้ฉันเดานะ นั่นผมของฉันใช่ไหม
It's my hair.
Yeah.
ใช่ อืม
Who did this, Bigby?
เป็นฝีมือใครกันแน่บิ๊กบี้ ฮะ อะไรอะ พระเจ้า เอ้า คืนล่างแล้วครับ
She's a troll?
เธอเป็นโทรงั้นเห รอ
Gotta be kidding.
นี่นายต้องล้อฉันเล่นแน่ เอานี่ดีกว่า
Yeah, she's a troll.
ใช่เธอเป็นโทรแล้วไงต่อล่ะฮะ
Can we move on?
Who is she?
เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย
That wasn't there before.
นั่น ตอนแรกไม่มีนี่
Who do you think she is?
นายคิดว่าเธอเป็นใครงั้นเหรอ
I don't know many trolls, I'm afraid.
เกรงว่าฉันจะไม่ค่อยรู้จักพวกโทรมากนักนะ
Should have left them all back in the homelands.
พวกนี้น่าจะปล่อยพวกมันไว้ที่โฮมแลนด์ใช้ได้ก็ดี
You don't mean that, do you?
นี่นายไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมนี่
Maybe Holly knows.
บางทีฮอลลี่อาจจะรู้นะ เจ้าของที่
The owner of the Trip Trap?
ทริปแท็บน่ะเหรอ ดูไม่เหมือนเธอสักนิด
No, she looks a little...
โอ้
Oh no.
ไม่นะ
What is it?
อะไรงั้นเหรอ
It's not Holly, it's
ไม่ใช่ฮอลลี่หรอกนี่มัน น้องสาวของเธอลิลลี่นะ
her sister Lily. She was reported missing, but I...
เธออยู่ ในรายงานคนหายแต่ฉัน
I guess it just slipped through the cracks.
ฉันคงจะพลาดไป หน่อยตอนที่กำลังตรวจรายงาน พวกเราต้องไปบอกให้ฮอลลี่รู้นะ
We have to go tell Holly.
Right.
แน่นอน ใครจะรู้บางทีเธออาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
Who knows, she might know something about this.
ใครกันที่ลิลลี่ไปเจอครั้ง
Who Lily was seeing.
Well, certainly another troll.
สุดท้าย แน่นอนต้องเป็นพวกโทรอีกตัวไงล่ะ อ้าว แม่ทำไมรีบด่วนสรุป งั้น
We should go.
เราไปกัน เถอะเธอยังไปไม่ได้
You can't go out there.
Why not?
ทำไมล่ะ
It's too dangerous.
เพราะมันอันตรายเกินไปน่ะสิมีคนพยายามจะฆ่าคุณเลยนะ
Someone tried to kill you. Bigby, you can't let her go out there with you.
บิ๊กบี้ นายจะไม่ปล่อยให้เธอไปกับนายไม่ได้นะ
You'd be putting her life at risk.
นายทำให้ชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตราย
If Snow wants to come with me,
ถ้าสโนว์อยาก ไปกับผมจริงๆผมก็ห้ามเธอไม่ได้
I'm not gonna stop her.
But
หรอกนะ แต่
We should leave now.
เราไปกันเถอะ คุณพร้อมหรือเปล่า
You ready?
Yeah.
จัดไป โอเคแหมนึกจะพูดกันเร็วก็พูดกันเร็วอีกแล้ว โอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ ไปละ